ลงทงนอนไห้นอนหน้าหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเลยฝนหาดมือหนึ่งครับ ฝนบ่ตกมือหนึ่งหลังไฟสีง่ายเติบครับ มีเมนูพิเศษสำหรับมื้อนี้นะครับเมนูที่เซียนอาจเพิ่นเคยเห็นแต่ว่าบ่ได้เคยกิน นะฮะสิเป็นเมนูหยังจึงติดตามนะครับ ก่อนอื่นต้อง หุงข้าวหุงน้ำก่อนพี่น้อง
ขาดบ่ได้คือข้าวครับ
เฮ็ด แนวกินต้องมีข้าวเนาะ
แม่นเฮ็ดแนวกินบ่มีข้าวบ่ได้เด้เฮ็ดแนวกิน
อ่ะเดี๋ยวเฮ็ด แนวกินก่อนเฮ็ดแนวกินเฮาหุงข้าวซะก่อนครับ เดือนแจ้งนำเด้อมื้อนี้พี่น้อง เดือนแจ้งครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดือนแจ้งเด้อพุ่น เดือนอยู่พุ่นครับผม เดือน เห็นบ่ เดือนแจ้งเด้งามขนาด เขียดกับห้องเพราะเขียดครับฝนก็บ่ตกพี่น้อง นี่ละ ของเคยอยู่เคยกินครับน้ำก็ท่วมเพราะน้ำครับ ถ้วยซ้ำนังเทื่อก็ยังหาบ่เห็นก็มีอยู่นะครับผม
พอบ่
เพราะว่าเฮาสิใส่น้ำนำเฮาสิปรุงไว้เลยเด้อพี่น้องครับตอนหลามนี่เฮาสิใส่ กระบังไม้ไผ่ครับ เฮาสิปรุงไว้เลยครับผมผักเพิกนี่ใส่พร้อมกันไว้เลย บางคนเขาก็ใส่กระชายนำครับแบบแก่ข้าวนะฮะเฮาก็เอาซัมมี่นี่แหละวัตถุดิบก็ได้พี่น้องเลย กะเพราครับขาดบ่ได้พี่น้องความหอมแล้วก็แก่ข้าว ตอนนี้ก็โคเล่ให้เข้ากันนะฮะ หลามปลาไหลครับ เป็นเมนูที่เซียนอาจเคยเห็นเคยเบิ่งแต่ว่าบ่ได้เคยกิน หอมหอมหอม ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ นี่ละวัตถุดิบเฮา ที่ใส่หลามปลาไหลครับ เดี๋ยวไปให้เซียนอาจเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผม แม่น
งัด
มันก็มีแต่ปลาไหลนี่ล่ะแถวนี้พี่น้องครับ ส่วนปลาก็มื้อใดมื้อบ่ได้ครับปลาค่อปลาเข็ง กบนี่แล้วเลยครับแถวนี้บ่มีกบครับเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา บ่ค่อยได้เฮ็ดนานะครับผมกบบ่ค่อยแก่นแหม กบบ่ค่อยแก่น เดี๋ยวเราต้องใส่ซ้ำเฮา พุ่นละเพราะเฮาสิเอาน้ำไป คลุกคลิกไปซดน้ำนะอาจ นะฮะ
ตะไคร้อุดปากบาดนะ
นี่ละพี่น้องนะฮะ นั่นคือ ไฟที่เฮาสิเอาไปหลามนะครับผม เซียนอาจสิอัดปากไว้นะครับต้องอัดเด้อพี่น้องซ้ำเฮา ต้มซ้ำเฮาแกงแหละครับต้องมีฝาหม้อปิดนะฮะ บ่ต้องปิดแน่นก็ได้ขอให้มีฝาหม้อปิดขอให้มีแนวปิดเพื่อ ให้ความร้อนเขาอบอยู่หั่นครับ บ่ถึงกับแน่นก็ได้นะ เพียงแต่ว่าปิดบ่ให้อากาศทางในออกมาหลายน่ะ หลามปลาไหลสูตรเซียนอาจครับ หลักการเดียวกันกับต้มกับอ่อมพี่น้อง บางคนบอกว่าคือดังไฟคักแต่คือบ่เอา ดังไว้ไกลๆแล้วก็ให้มันร้อน คือกันกับเฮาต้มคือกันกับเฮาอ่อมพี่น้อง เฮาเอาเอียนเอาปลาไหลใส่หม้อแล้ว เฮาไปข้าง ที่มีแต่ถ่านครับ บ่มีไฟ มันบ่ขึ้นเด้บ่สุกเด้ครับ อันนี้เป็นไม้เฮาพลิกเอาครับเซียนอาจกำลังสิพลิกนะฮะพลิกทั้งนั้นทั้งนี้ใส่ครับ เพราะว่าไม้มันสิไหม้นะครับผม เทื่อแรกครับก็บ่ฮู้ว่าใช้เวลาจักนาทีครับ เอาเขาใช้เวลาประมาณ30นาทีเนาะอาจเนาะ
น่าจะถึงอยู่
น่าจะถึง30นาทีนะฮะก็คันมันไฟลุกไฟไหม้เฮาก็อวยทั้งอื่นเขาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะมาเบิ่งว่าเซียนอาสิเทมันสิเป็นจังไดครับหอมแม่นบ่
หอม
เทื่อแรกของเซียนอาจ นะฮะ
โอ้เกือบ
หลามปลาไหลพี่น้อง อุ้ยคือเปื่อยงาม พุ่นน่ะเบิ่งเด้อพี่น้อง
เบิดไป
เอ้ย เบิดแล้ว <laughs> เอ้ย สีงามสีงามพี่น้อง สีบ่เพี้ยนไหม เอ้ยคัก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  ของแท้เลย ของแท้เลยผลเบิ่งน้ำนัวพี่น้อง โอ้ยอายทวนๆเลยมื้อนี้
ของแท้เด้
คัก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  หลามปลาไหลครั้งแรกครับเคยเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกินเองครับเซียนอาจคิดอยากว่าซั่น พี่น้องเปื่อยความเปื่อยเบิ่งเนื้อปลาไหลสดๆนะฮะ เอาไอ้เซียนอาจซีมเบิ่ง
ชิมน้ำก่อนอันดับแรก
ซีมน้ำก่อนแม่นบ่
แม่น
เฮาอยากใส่น้ำหลายอยู่เพราะว่าเฮาย้านมันไหม้เนาะอาจเนาะ
เทื่อแรกครับเทื่อแรก
เออเฮาย้านมันไหม้พี่น้องเฮาก็เลยใส่น้ำหลายเฮาคิดว่ามันสิคือต้มนะ แต่ว่าเฮาก็ปรุงนัวไว้ท่าอยู่
นัวนัวนัวอยู่แล้ว
บัดนี้ซิมตอนเบิ่ง ได้ล่ะ เออซิมตอนเอา ร้อนบ่เปื่อยบ่ ที่เห็นนี่อย่าฟ้าวเชื่อ
เปื่อย
เปื่อยแม่นบ่
เปื่อยแล้ว
เออใส่เวลาบ่โดนครับใส่เวลาบ่โดนคือขั่วคือออมนี่พี่น้องนะฮะ เฮ้ สุดยอดครับหลามปลาไหลเครื่องหลายๆบาดนี้ ปรุงแล้วจึงเอาใส่กระบังครับ ในการเอา กินข้าวอาดบาดนี้เฮา เอาเซียนอาดแต่งห่อข้าวครับให้เจ้าที่เจ้าทางให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
มื้อนี้กินปลาไหลเด้
มื้อนี้กินหลามปลาไหลครับ กินหลามปลาไหลเด้อปู่เด้อย่าเด้อมื้อนี้เด้อ
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ ลูกหลานหาอยู่หากินกะ ขอให้มันหมานแหน่เด้อ เออ วันนี้กินปลาไหลเด้อปู
อาหารมื้อนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ พี่น้องครับ นอกจากจะมีหลามปลาไหลเทื่อแรกในชีวิตของเซียนอาร์ตเลยครับผมครัวพ่อหมานนำเซียนอาร์ตคุณยายยายเพิ่นแต่งลาบหรือก้อยอาร์ต
ลาบครับลาบ
ลาบปลาลาบปลาลาบปลานิ่นลาบซอยครับ แล้วก็เฮาก็ยังมีปิ้งปลา ปิ้งปลาเข็งครับ ปิ้งปลาเข็ง นี่คือลูกปลาเข็งนะครับเด้อเริ่มใหญ่แล้วนะครับผม เอา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเทื่อแรกของการหลามปลาไหลครับ มันก็ยากตรงที่ว่าเฮาใส่แนวปิดเฮาบ่ได้เบิ่งบ่ได้เปิดฝาหม้อเบิ่งคือเฮาต้มเฮาอ่อมนะครับผมแล้วก็ เขาจะบ่ค่อยเดือดเด้เขาสิใส่ความร้อนอบเอา นะฮะเพราะว่าเฮาเปิดเบิ่ง บางเทื่อนี่นะครับแค่มีอายขึ้นมา บ่เดือดผมก็ย้านบ่สุกอย่างที่สองก็คือ ไฟมันไหม้บังเฮาก็ย้านมันไหม้นำ
แม่น
ไฟไหม้บังนำนะฮะเพราะว่าเราเอาเข้าใกล้ครับ แล้วก็อย่างที่สามอย่างที่สี่ก็คือ เฮาย้านน้ำบกไวคือเฮาต้มน่ะเฮาดังไฟใส่น้ำมันจะบกไวเฮาต้มเฮาออมแม่นบ่อันนี้น้ำจะบ่ค่อยบกครับแต่ว่าเขาจะบ่ใส่ความเดือดเขาใส่ความอบนะฮะออกมางามแซ่บมา กินข้าวบัดนี้ครับ
<coughs> มาครับกินข้าวบัดนี้ครับ
หลามปลาไหลทั้งเทื่อแรกของอาร์ตและกับผมนำครับ เพราะว่าเว้ากันไว้นะว่า กะว่าสุกแล้วมันมีน้ำพอได้น้ำคลุกคลิกพอได้ซดนะ
มันก็แซ่บอยู่ตัวล่ะ
เปื่อยดีกว่าต้ม <laughs> เอาเข้าในปากเนี่ยดูดเอานี่กระดูกกับซี้นนี่เป็นคนละทางเลยครับมันเปื่อย เปื่อยเปื่อยเปื่อย เป็นรสชาติแบบเดียวกันกับกัน แบบกับกัน
รสชาติแบบ <coughs> เดียวกันกับกันไก่
อืม